เอ้า ไถๆๆๆๆ โอ้โห อ่ะเซ็กซี่จังเลย อ่ะเซ็กซี่จังเลย โอ้โห อ่ะไถๆๆๆๆ เอา เอา อ่ะเซ็กซี่จังเลย เอา หามุม หามุม โอ้โห อ่ะไถๆๆๆๆ นี่เป็นไง โอ้ย โอ้ย อ่ะเซ็กซี่จังเลย อ่ะเซ็กซี่จังเลย อ่ะไถๆๆๆ โอ้โห ต้องมาเสานี้ด้วย อ้าว อ้าว อ่ะไถๆๆๆ โอ้โห โอ้โห ทำไมเซ็กซี่อย่างนี้ ไอ้ชนกล้อง อ่ะไถๆๆๆ โอ้โห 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 อันน่ะ ขึ้นชิงช้าเหรอ มา เปียมา อันไหนจะขึ้นไหน เลือกซะด้วยเหรอ ต้องเลือกด้วยเหรอ นั่งอันไหน มานี่ อันนี้ อันนี้ แค่อันนี้ โอเค หนึ่ง สอง อ่ะ พี่แจมมาเร็ว อ่ะ พี่แจมมา อ่ะ ไถๆๆๆ ไปเติมน้ำก่อน ไปเติมน้ำก่อน มา ลงไป ลงไป โอ้โห เอา ขา ขา โอ้ <laughs> โอ้โห เมอแร็งมาเร็ว คนละมุม ความสุขคนละมุม อ่ะ ไถๆๆๆ โอ้ อ่ะเซ็กซี่จังเลย อ่ะเซ็กซี่จังเลย <laughs> อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห